สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกเพียง 10 กว่าวันนะครับ มหกรรมการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในต้นปีนี้ก็จะเริ่มขึ้น ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ทีมชาติไทยของเราหรือช้างศึกของเราเนี่ย โดยเฉพาะในรุ่นเยาวชนนะครับ สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ทั้ง2ทีม ก็ได้แก่ทีมชาติไทยชุด U20 และทีมไทยชุด U17 โดยทีมชาติไทยชุด U20 นะครับช้างศึกของเราเนี่ยจะลงสนามทำการแข่งขันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงเดือนนี้แหละครับกุมภาพันธ์เหลือเวลาอีกประมาณ10กว่าวันเนี่ย ส่วนทีมชาติไทยชุด U17 นะครับจะลงสนามแข่งขันในรอบสุดท้ายในช่วงเดือนเมษายนนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้นะครับแมตช์แรกนะครับทีมไทยชุด U20 ของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับที่สาธารณรัฐประชาชนจีน และวันที่ 17 กุมภาพันธ์จะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลี และนะครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์จะลงสนามพบกับทีมชาติซีเรีย จะเห็นได้ว่านะครับ U20 ของเราจะต้องเจอศึกหนักอย่างมากเลยในการทดสอบนะครับว่าจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้หรือไม่เพราะว่าการผ่านเข้ารอบเข้าไปนะครับของ U20 นี้นะครับจะนะครับได้มีโอกาสได้ไปเตะในรอบ รองชนะเลิศหรือรอบน็อกเอาท์นะครับอีกหนึ่งแมตช์ ถ้าเราสามารถชนะในแมตช์นั้นได้นะครับเราจะสามารถผ่านเข้ารอบ ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้นะครับที่ประเทศชิลี ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานของ U20 ของเรานะครับ ก็สามารถทำผลงานได้ดีนะในระดับอาเซียนได้เป็นรองแชมป์นะครับ แล้วก็สามารถผ่านเข้ารอบเข้ามาได้โดยเป็นอันดับ2รองจากอิรัก นะครับแต่ผลงานการอุ่นเครื่องนะครับ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดนะการอุ่นเครื่อง3แมตช์ล่าสุดของเรา ก็เสมอ1นะครับแพ้2โดยการเสมอกับจีนนะครับ1-1แล้วก็จีนมาชนะในจุดโทษ แล้วก็มาแพ้อิรัก 1-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้กาตาร์ไป 2-0 ก็ถือว่าเป็นผลการอุ่นเครื่องที่ ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วก็ยังมีประเด็นที่ต้องคุยกันอีกเยอะครับสำหรับ U20 แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับนี่มันถึงจุดสุดท้ายที่เราจะไปแข่งขันแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังแพ้ทีมระดับกลางๆของเอเชียอยู่อย่างอิรักแล้วก็กาตาร์นะ และเราจะต้องไปเจอทีมท็อปเอเชียซึ่งจากผลการสำรวจโพลนะครับเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมาเนี่ย แฟนบอลไทยส่วนใหญ่นะครับที่ไปสำรวจจำนวน1,000 คนเนี่ยก็ลงความเห็นส่วนมากก็บอกว่าทีมชาติไทยชุด U20 ของเราเนี่ยไม่น่าจะผ่านเข้ารอบเข้าไปได้นะไม่น่าจะมีลุ้นไปบอลโลก แต่นะครับอย่างไรก็ตามแต่นะผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เท่านั้นแหละครับ นะครับซูเปอร์สตาร์ต่างๆนะเพราะว่าจับไปให้หลวงพ่อเป่าหัวให้หมดเลยนะครับว่าจะต้อง หยุดนะครับ หยุดมึนหยุดงงได้แล้วนะครับ จะต้องเล่นใจเกินร้อยเต็มร้อยนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแหละครับเพราะว่าเรามีตัวผู้เล่นอยู่แค่นี้ นะครับ เรายังมีประเด็นปัญหาเรื่องกองหลังนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียประตูแทบทุกแมตช์นะครับเสียประตูแทบทุกแมตช์โดยเฉพาะการเสียประตูให้กับทีมระดับกลางในระดับเอเชียเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไปเจอเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก และเราทำประตูได้น้อยมากครับ ผลจากการอุ่นเครื่อง3แมตช์ล่าสุดเราทำประตูได้เพียงประตูเดียว ก็แสดงว่าเรายังมีปัญหาในตำแหน่งแดนรุกในการทำประตูนะที่ผ่านมานะครับแคลนธนาดอนไรอันเนี่ยก็ทำประตูได้สม่ำเสมอ แต่นะครับในระยะนี้เนี่ย จากการอุ่นเครื่องแบบปิดที่เราไม่ได้ดูการแข่งขันผมก็เสียดายนะ ไม่ได้ดูเหตุผลนะมีเพื่อนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาต้องอุ่นเครื่องแบบปิดกันด้วย นะครับทำไมไม่ให้ประชาชนไทยได้ดูด้วยว่าฝีเท้าเด็กเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าเกิดเราอุ่นเครื่องแบบเปิดนะคู่แข่งเราคงไม่ชอบเพราะว่ามันจะทำให้คู่แข่งเขาในสายของเขาหรือคู่แข่งเราอย่างญี่ปุ่นเกาหลีหรือซีเรียเนี่ยได้มีโอกาสสเกาทีมไงครับเขาก็เลยต้องปิด คือไม่ให้คู่แข่งเห็นฟอร์มนะเพราะว่าการอุ่นเครื่องก่อนการแข่งขันเนี่ยเขาเอาจริงกันครับเขาลงแท็กติกในลักษณะเอาจริงกันนะ ทำให้แต่ละทีมเนี่ยที่อยู่คนละสายนะมาอุ่นเครื่องกันเนี่ย จะต้องมีการเล่นที่ค่อนข้างจะไม่เปิดเผยนะเพื่อป้องกันการสเกานะครับ ดังนั้นเราจึงไม่ได้เห็นฝีเท้านะปกติเคลันธนาดอนไรอันเนี่ยจะทำประตูได้สม่ำเสมอ แต่ใน 3-4 แมตช์ล่าสุดเนี่ยเคลันเขาทำประตูไม่ได้ครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทางด้านจิตวิทยาแล้วละครับเพื่อจะให้น้องๆเขามีความรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแมตช์เป็นทัวร์นาเมนต์นะที่เราเจอญี่ปุ่นเกาหลีซีเรียเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นจุดถึงที่สุดนะครับ ที่น้องๆเขาเก็บตัวมาปี2ปีเนี่ยตรงนี้แหละ เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องทุ่มเททุ่มใจ 100% เกิน100ครับ ในการเล่น ถึงแม้ว่าเราจะได้ยศกรบุรพานะครับศูนย์หน้าที่เคยเล่นอยู่กับนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วนะยศกรบุรพามาจากพีทีประจวบเนี่ย แต่ก็ยังไม่สามารถจะแผลงฤทธิ์ออกมาได้ในช่วงอุ่นเครื่องระยะหลังๆนะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะพีคจะขึ้นมาได้ไหมโดยยศกรบุรพาบอกว่ามันก็เปลี่ยนแปลงในการมาเล่นกับน้องๆนะเพราะว่ายศกรก็เล่นอยู่ในชุดใหญ่ นะครับของทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือทีมสโมสร ยศกรก็บอกว่าทางด้านเทคนิคและก็ร่างกายความเข้าใจในเกมเนี่ย ก็ถือว่ายังน้องๆก็ยังเป็นรุ่นเยาวชนอยู่แต่ก็จะพยายามประคับประคองน้องๆให้ได้นะครับ แล้วก็การมาสมทบทีมของเอราวัณเกเรเย่ในวันที่9เนี่ยก็น่าจะมีผลแต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีผลได้ก็คงไม่เยอะมากนะครับ อย่างไรมันก็ต้องอาศัยทีมพื้นฐานนี่แหละครับอยู่ในทีมนี่แหละจะไปอาศัยนักเตะอย่างเอราวัณ ทั้งหมดก็คงไม่ได้นะครับเพราะเอราวัณเองเขาก็เป็น นักเตะที่ ถึงจะขึ้นทีมใหญ่ของโอลิมปิกลียงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถดลบันดาลให้ทีมชนะได้นะเขาก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะเท่าที่เขาทำได้เหมือนกันกับช่วยU23ในปีที่แล้วในชุดของโค้ชละนี่แหละครับ ก็ถือว่าพยายามเต็มที่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นแกนหลักในทีมนี่แหละครับที่จะต้องช่วยกันประคับประคองไม่ว่าจะเป็นธนกิจโชติเมืองปักนะครับหรือว่า พิฆเนศเลาหะวิวัฒน์ได้หลายคนครับที่อยู่ในทีมก็ต้องร่วมเล่นนะครับทำให้เต็มที่นะ ส่วนใหญ่นะผมพูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมในคลิปนี้นะ ผมคิดว่านักเตะชุดนี้เนี่ย ปัญหาจนถึงตอนนี้เท่าที่ผมเห็นก็ยังเกรงกันอยู่อะ ทำอย่างไรครับนักเตะในทีมจะเลิกเกรงแล้วก็เล่นแบบ ปล่อยจิตใจให้ 100% วิ่งให้เต็มที่ เล่นตามจินตนาการไม่ต้องเกรงต้องกลัวอะไรเล่นกล้าเล่นน่ะ ใช้คำว่ากล้าเล่นดีกว่า ถ้ากล้าเล่นผมเชื่อนะว่าทุกคนมีเลือดนักสู้ทุกคนในทีมชาติไทยชุดนี้ นะครับแน่นอนครับระเบียบวินัยที่ผ่านมามันดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาลงสนามแล้วยังไประเบียบวินัยใส่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีโดนถล่มเละครับ จุดระเบียบวินัยที่เราจะต้องยึดถือมันต้องแยกออกเป็น2ส่วนนะผมรู้ว่าน้องๆกำลังอยู่หน้าสิวหน้าขวานนะ กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างวัยเด็กกับวัยรุ่นผู้ใหญ่เนี่ย20 ปีเนี่ยมันเป็นวัยสับสนนะU17 ดูสิครับปรเมศละอองดีนะครับณัฐกิจโพสีน้องๆ U17 โอ้โหเขาไม่สนใจฟ้าสนใจดินหรอกครับเขาวิ่งตะลุยอย่างเดียวเลย นะครับ เขาเต็มที่ทำให้ทีมนี้เขาเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์น้อยๆขวัญใจชาวไทยนะทำให้ผลงานเขาออกมายอดเยี่ยมและยังมีลุ้นไปบอลโลกด้วยทำให้เขาสามารถเข้ามาอยู่ในโถที่ดีได้สามารถมีลุ้นนะสำหรับ U17 เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาปล่อยเต็มที่ครับ เขาปล่อยเต็มที่คือไปอยู่กลางฟลอร์แล้วเต้นเต็มเต็มร้อยครับออกสเต็ปออกแดนเต็มที่เลย เนี่ยคือเด็กรุ่น U17 รุ่น U20 ยังได้เถือได้อายครับ พอไปปล่อยกลางฟลอร์แล้วยังเต้นกุกกักนะทำให้กองเชียร์ต่างๆเนี่ยเริ่ม รู้สึกว่าไม่เต็มร้อยนะเล่นเต็มร้อยก็จริงครับแต่เต็มร้อยแบบออกท่าทางออกลีลาไม่เต็มที่ ดังนั้นนะผมถึงบอกว่าต้องไป พาไปหาหลวงพ่อนะให้เป่ากระหม่อมให้ทุกคนเลย ว่าเอาละครั้งนี้เนี่ยถึงเวลานะครับ ถึงเวลาเอาจริงแล้ว นะครับถึงเวลาทุบหม้อข้าวแล้ว ที่พวกน้องๆเก็บตัวมาปี2ปีเนี่ยครั้งนี้แหละมันเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะมากกว่านี้ไม่ต้องออมแรงไม่ต้องออมจิตใจไว้ละ ใส่ให้เต็มร้อยเพราะว่าครั้งต่อไปไม่มีอีกแล้ว ครั้งต่อไปนะ พวกน้องๆจะต้องขยับรุ่นให้ได้ขึ้นไปU22หรือ U23 อ่ะหรือต้องลุ้นนะไปเล่นซีเกม มันไม่มีอีกแล้ว U20 สำหรับพวก นักเตะน้องๆทุกคนนะ ในทีมนี้ไม่มีอีกแล้วนะ U20 ไม่มีอีกแล้วนะ จบตรงนี้นะครับ ถ้าไปต่อได้คือไปบอลโลก อยากไปไหมบอลโลกถ้าอยากไปก็ต้องออกสเต็ปเต็มที่เวลาเล่นนะเลิกเกร็งนะเท่าที่ผมดูนะไอ้ที่เสมอกับจีนมาเนี่ย แพ้อิรักแพ้กาตาร์มาเนี่ย ผมดูว่ายังเป็นทรงเดิมอะทรงลักษณะยังเก่งๆอะ เก่งๆที่จริงแล้วเนี่ย ทางโค้ชนะครับทางผู้ทำทีมเนี่ยเขาพยายามจัดระบบเกี่ยวกับเรื่องระเบียบวินัยให้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ย ได้มีพัฒนาการที่ดีนะครับในการเล่น ได้ มีระเบียบวินัยและมีความฟิตทางร่างกาย แต่ผมเชื่อนะว่าโค้ชหรือผู้ทำทีมเขาไม่ได้มุ่งหวังให้น้องไปเก่งในสนามนะ น้องจะต้องปล่อยเต็มที่มีจินตนาการเต็มที่น้องต้องจินตนาการให้ออกว่าน้องจะเล่นอย่างไรนะปัญหาของU20 ทีมนี้ผมคิดว่าเรื่องจินตนาการและเรื่องการ ตั้งใจในลักษณะที่จะเล่นเต็มร้อยเนี่ยมันยังกักๆอยู่อ่ะคือปล่อยไม่สุดในเมื่อเก็บตัวมาเป็นปี2ปีขนาดนี้แล้วปล่อยไม่สุดเราจะเล่นเพื่ออะไรครับ ดังนั้นต้องเป่ากระหม่อมอย่างเดียว <laughs> เป่ากระหม่อมปลุกผีครับปลุกผีอย่างเดียวเลยถ้าเราวิธีการที่จะผ่านญี่ปุ่นกับเกาหลีไปได้นะกับซีเรียเนี่ยต้องปลุกผีอย่างเดียวครับปลุกผีให้เป็นอีกคนหนึ่งไปเลยเวลาลงสนามนะเอาอีก mindset เอาอีกทัศนคติไปเลยแต่ยังยึดวิธีการเล่นระเบียบวินัยในทีมอยู่ นะครับถ้าเราปลุกผีทีมนี้ได้นะทำให้ผู้เล่นพื้นฐานในทีมเนี่ย นะครับผู้เล่นตัวสำคัญในทีมทุกตัวเนี่ยปลุกผีกันได้เนี่ย แล้วก็เสริมมาด้วยยศกรบูรพาเสริมมาด้วยแคลนพาราไรอันนะดานายเจมส์สมาร์ทเนี่ยผมคิดว่ามีลุ้นครับ มีลุ้นมีทางเดียวเท่านั้นนี่แหละ นะครับช่วยกันปลุกผีนะครับแฟนบอลไทยทุกท่านช่วยกันปลุกน้องๆนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยปลุกขึ้นให้ได้ให้วิ่งลืมตายเหมือนปรเมศละอองดีให้ได้ให้เล่นแบบมีจินตนาการสู้สุดฤทธิ์เหมือนณัฐกิจโพสีในรุ่น U17 ให้ได้ถ้าเล่นแบบนี้ได้โดยมีระเบียบวินัยของโค้ชนะผมคิดว่าเรามีลุ้นแน่นอนแน่นอนครับเอราวัณกาดิเย่ก็จะเล่นง่ายขึ้นยศกรบูรพาก็จะสามารถแสดงผลงานได้ดีขึ้นเพราะว่ายศกรบูรพาเองก็ไม่ต้องประคองน้องมากครับเล่นเต็มที่ของน้องไปเลย นะครับ จุดนี้เท่านั้นครับ ที่จะมีลุ้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ตามสถิติที่ผ่านมาตามการอุ่นเครื่องผมคิดว่าลำบากนะ ลำบากเหมือนกับโพที่เขาบอกอะ แต่นะครับผมคิดว่าในความลำบากหรือความที่โอกาสน้อยมันไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสทีเดียวนะ คิดว่าโอกาสครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของน้องๆU20 ที่จะได้เล่นในรุ่นนี้แล้วสร้างผลงานให้ประจักษ์ครับสร้างผลงานให้เต็มที่นะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ไทยนะแฟนบอลไทยช่วยกันนะครับสร้างบรรยากาศให้น้องๆเขามีความคึกคัก ยังไงก็ทีมชาติไทยของเราครับ ครั้งนี้ผมอยากจะเห็นทีมชาติไทยเรามีลุ้นมากกว่านี้นะครับจากกระแสข่าวที่ผ่านมาผมฟังแล้วไม่ค่อยดีเลย มีลุ้นดีกว่าครับมีลุ้นทำได้นะผมคิดว่าเด็กๆเราทำได้ทั้ง U20 U17 ต้องมีลุ้นไปฟุตบอลโลกทั้ง2ชุดครับ
แค่เล่นไปอันธนกิจฉันชาสัตว์ธรรมดาสัตว์ที่ไหน ปรเมศละอองดีพีระดาราสวัสดิ์ชัยวัฒเงินมาดนุพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยอย่างรักเราเรียงไทยฟุตบอลโลกครั้งต่อ ไป เราเจอกัน ไทยฟุตบอลช้างศึก DNA Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard faith. Everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long lasting prestige. Thai football standards famous in Asia. ช้างศึก DNA ชาติไทยลูกรักผู้ยาไทยสู้ศรัทธาเรารู้นักสู้จากแดนไทย มาดามแป้งนักฟุตบอลโลกแข่งรู้จักยุคใหม่ก้าวไกลในแผ่น ไทยชันเอราวัณคาดีเยอะเจ้ายุ่งเทฝรั่งเศสแดนโซลินที่มาระดาข้ามประเทศไปโอลิมปิกที่ยกกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาเอราวัณเขาตาว่าของจริง มาถึงซีรูวาเม็กเซ็กที่เด็กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าลูฟีท้าเขาขันนครสวรรค์เมืองมันดาไทยโลกก็มายศกรบุรพาจุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แฟนบอลไทยบอลไทย แค่แลนไปอันธนกิจเชิงชาสัตว์ธรรมดาสัตว์ที่ไหน ปรเมศละอองดีธีรดาลาสวัสดิ์ชัยวัฒน์เงินมาดนุพลบุพภากระชากศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังรักเราเกรียงไกรฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ยังรักเราเกรียงไกรฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน